แม้ว่าอัคนิทัต จะซ่อนความรู้สึกเก่งสักเพียงไร แต่ร่องรอยแห่งความวิตกกังวล ความเร่าร้อนกระวนกระวายที่ปรากฏออกมาทางกายนั้น อัคนิทัตไม่สามารถปกปิดไว้ได้ พรามณีผู้เป็นมารดาเฝ้าสังเกตมาหลายวันแล้ว และเมื่อบอกให้อโนมทัตช่วยสังเกตด้วย ท่านทั้งสองจึงพลอยเป็นห่วงในอาการเศร้าซึมแห่งบุตรของตน ในที่สุด เมื่อซักไซ้ไต่ถามบ่อยๆ อัคนิทัต ก็เล่าความจริงให้มารดาบิดาฟังโดยสิ้นเชิง ราชปุโรหิตอโนมทัตแสดงความโกรธเกรี้ยวออกมาอย่างรุนแรง ดูหรือเจ้าพราหมณ์เศรษฐี ข้อความในพระเวทไม่มีแม้แต่น้อย ที่ให้พราหมณ์รังเกียจพราหมณ์ด้วยกัน ลูกเรามีคุณสมบัติของพราหมณ์ห้าประการพร้อมสรรพ เริ่มต้นแต่เกิดจากสกุลพราหมณ์บริสุทธิ์ทางสายโลหิตหลายชั่วอายุคน ต่อมาคือ ท่องจำมนต์ได้ จากนั้นก็มีรูปงามและมีศีลมีปัญญา ทั้งๆรู้อยู่ว่าเด็กชอบพอกันอยู่ ก็ยังจะดื้อดึงส่งบุตรของตนไปสืบข่าวผู้จะมาเป็นเขย ที่ตนรู้จักเพียงว่ามีทรัพย์เท่านั้น อัคนิทัตลูกพ่อ อย่าวิตกกังวลไปเลย พ่อจะพยายามจัดการให้เจ้าอย่างดีที่สุด พ่อต้องการทราบแต่เพียงว่า เจ้ายังต้องการสัจจมานีอยู่อย่างเดิมหรือเปลี่ยนใจแล้ว ถ้าเปลี่ยนใจได้ พ่อจะสู่ขอบุตรีของพราหมณ์สกุลอื่นให้ หาขนาดที่เป็นชนบทกัลยาณีก็ยังพอจะหาได้ไม่ยากนัก ข้าแต่ท่านบิดา ลูกมีใจผูกพันในสัจจมานี ไม่เปลี่ยนแปลง แม้จะมีเหตุบังเอิญให้สัจจมานีต้องไปสู่สกุลสามีในกรุงเทวทหะ ลูกก็จะขอรักสัจจมานีต่อไปเพียงคนเดียว ลูกเคยพูดกับสัจจมานีในเรื่องนี้หรือเปล่า มารดาถาม ลูกไม่เคยพูดเลยท่านมารดา เราไม่เคยพูดกันเรื่องความรัก แต่ลูกเข้าใจว่าเราต่างรู้ใจกันและกันโดยไม่ต้องพูด แปลกเด็ก เอาละ เมื่อเจ้าต้องการสัจจมานีจริงๆ แม่กับพ่อนี่แหละจะจัดการให้ ไม่โดยตรงก็โดยอ้อม เพียงแต่จะไม่ใช้วิธีทุจริตเลวทรามเท่านั้น พ่อ คงหาอุบายให้สำเร็จผลจนได้ อโนมทัต ราชปุโรหิตกล่าวปลอบใจบุตรของตน อัคคนิทัต อดนึกไม่ได้ถึงความฝันที่ว่า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงชี้ให้ดูเด็กแย่งตุ๊กตาดินกัน แล้วก็นึกต่อไปว่า นี่ผู้ใหญ่จะช่วยเด็กแย่งอีกด้วยหรืออย่างไร แต่เมื่อใจหนึ่งไม่ยอมให้เรื่องของชีวิตจริงๆเป็นของเด็กเล่นไป อัคคนิทัต จึงก้มลงกราบท่านบิดาแสดงความสำนึกในพระคุณแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านบิดา ลูกคิดว่า ลูกควรจะได้คิดอ่านแก้ไขด้วยตนเอง ถ้าจะต้องรบกวนท่านทั้งสองไม่รู้แล้ว ก็จะเป็นเสมือนลูกที่เลี้ยงไม่โต ลูกจะขอกราบเท้าจดจำพระคุณในความปรารถนาดีความเมตตากรุณาไว้เหนือเศียรเกล้าไม่รู้ลืม ท่านทั้งสองถอนใจด้วยความเป็นห่วงในบุตรที่รักยิ่งของตน แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไป นอกจากอนุญาตให้อัคคนิทัตไปพักผ่อนให้จิตใจสบาย ครั้นแล้วก็กลายเป็นว่า ตั้งแต่นี้ไป ท่านมารดาบิดาผู้ไม่มีปัญหาเรื่องความรักเพราะวัยและชีวิตล่วงมามากแล้ว จะกลับย้อนไปวุ่นวายเรื่องความรักอีก แม้ไม่ใช่เรื่องของตนเอง แต่เมื่อเป็นเรื่องของลูกก็เท่ากับเป็นเรื่องของตนโดยตรง เหตุไฉนเรื่องของลูก จึงทำให้พ่อแม่ต้องทำอาการดังผู้ใหญ่ช่วยเด็กแย่งตุ๊กตาจากผู้อื่น ถ้าไม่ใช่เพราะว่าความรักลูก หรือรักใครก็ตาม ย่อมพ่วงเอาความห่วงใยความวิตกกังวลตามมาด้วยเป็นธรรมดา อโนมทัตคิดหาวิธีร้อยแปด เพื่อจะให้พราหมณ์เศรษฐีเปลี่ยนใจมาสนับสนุนเด็กทั้งสอง คืออัคคนิทัตและสัจจมานีให้ร่วมสกุลกัน ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก็ครุ่นคิดเรื่องนี้ตลอดเวลา แล้วความคิดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นว่า บุคคลผู้สอนไม่ให้ตกเป็นทาสของทรัพย์ แต่ให้เห็นคุณความดีอย่างอื่นสูงกว่า ก็น่าจะได้แก่เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้บัดนี้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเสด็จมาเมื่อไร บางทีอาจทรงสั่งสอนพราหมณ์เศรษฐีนั้นให้เปลี่ยนความคิดได้ เพราะพระองค์เองได้ทรงสละความเยื่อใยในทรัพย์ออกผนวด เป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้ก็นับว่าอ้อมค้อมมาก ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ จักเสด็จมา และถ้าไม่กราบทูลให้ทรงทราบ ไฉนจะทรงสั่งสอนเรื่องนี้ได้ถูกต้อง อันหนึ่งเล่า ถ้าพราหมณ์เศรษฐีผู้นั้นไม่ไปเฝ้า หรือแม้ไป แต่ถ้ามีผู้อื่นเฝ้าอยู่มากด้วยกัน ก็คงไม่ปรากฏผลอะไรแน่นอน อโนมทัตราชปุโรหิต เปลี่ยนความคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้ให้อีกใจหนึ่งติดตามดูความคิดวุ่นวายของตน ที่ต้องการเพียงให้บุตรของตนสมหวังเลย ระหว่างเวลาดังกล่าวนั้น ดูเหมือนบุคคลทั้งหลายในกรุงกบิลพัส จะมีความต้องการตรงกันอยู่อย่างหนึ่ง คือใคร่ให้สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จถึงไวๆ สิ่งที่ตนมุ่งหมาย จะได้สำฤทธิ์ผล หรือมีทางสำฤทธิ์ผลได้ เริ่มต้นแต่พระราชาผู้เจริญพระชนชีพมาถึงปัจฉิมวัยแล้ว ทรงกระวนกระวายใคร่จะทอดพระเนตรพระปิโยรส ผู้แม้ไม่ได้เป็นพระจักรพรรดิครองโลก แต่เมื่อทรงเป็นพระศาสดา ผู้ประดิษฐานพระพุทธศาสนาขึ้น ก็ต้องนับว่าทรงกำลังจะเป็นพระจักรพรรดิในทางธรรมอย่างแน่นอน ส่วนพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมี พระน้านางและพระมารดาเลี้ยงแห่งพระตถาคตเจ้าก็เช่นกัน โดยเหตุที่ทรงเลี้ยงดูประทานพระขีรธาราแด่พระบรมศาสดา มาตั้งแต่พระชนมายุเจ็ดวัน จนทรงเจริญวัยเติบใหญ่ด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นพระโอรสจริงๆ จึงเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่จะทรงใคร่ได้ทอดพระเนตร ด้วยความรู้สึกเสมือนหนึ่งพระองค์เองเป็นพระมารดาอย่างสมบูรณ์ ต่อมาคือพระนางยโสธราหรือพิมพา ผู้ซึ่งใครๆในกรุงกบิลพัส พากันยอมเคารพในน้ำพระหฤทัยอันเด็ดเดี่ยว จงรักภักดีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโศกสลดกันแสงให้วิมว่าจะวายพระชน เมื่อเจ้าชายเสด็จออกทรงผนวด ต่อมา เมื่อทรงทราบว่าเจ้าชายทรงครองกาสาวพัสแล้ว ก็ได้แสวงหากาสาวพัสมาทรงบ้าง ครั้นทรงทราบอีกว่า เจ้าชายทรงละการบรรทมบนพระแท่น อันมีเครื่องลาดประกอบด้วยนุ่นและสำลี ก็ทรงเว้นพระแท่นบรรทมเช่นนั้น ใช้เพียงผ้าธรรมดาปูลาด แล้วบรรทมเหนือพื้นอันแข็งกระด้าง ทรงทราบว่าเจ้าชายเสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียว ก็ทรงเจริญรอยตาม คือเสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียวบ้าง รวมทั้งเมื่อทรงทราบว่าเจ้าชายทรงงดเว้นการไล้ทาสุคนธชาติ ก็ทรงงดเว้นด้วยเช่นเดียวกัน น้ำพระหฤทัยอันเด็ดเดี่ยว จงรักภักดีเห็นป่านนี้ ทำให้มวลพระปริยญาติและประชาชน พากันสรรเสริญสดุดีว่า ทรงเป็นยอดขัตติยนารีอันประเสริฐ เมื่อมีข่าวการตรัสรู้ธรรมมาถึงกรุงกบิลพัส และมีข่าวว่าพระเจ้าสุทโธทนะทรงส่งทูตไปเชิญเสด็จพระบรมศาสดา พระนางเจ้าจึงทรงเร่งวันเวลาให้เสด็จถึงโดยเร็วที่สุด แต่ก็ทรงแน่พระหฤทัยว่า แม้พระศาสดาจะเสด็จมาจริงๆ ก็จะทรงทำได้อย่างมากเพียงแอบทอดพระเนตรทางพระบัญชรเท่านั้น คงไม่สามารถไปเฝ้าเหมือนคนทั้งหลายโดยอื่นโดยแท้ เพราะถ้าทำเช่นนั้น ก็ไม่แน่ว่าจะทรงพระกายอยู่ได้ คงจะทรงถึงวิสัญญีภาพ เพราะความรู้สึกโทมนัสน้อยพระหฤทัยเป็นแน่แท้ กล่าวถึงเจ้าชายนันทะ พระพุทธอนุชาต่างพระมารดาเล่า ความรักใคร่ในพระเชษฐาเป็นสำคัญประการหนึ่งแล้ว ความสำเร็จแห่งการที่พระบิดาจะทรงประกอบพระราชพิธีอาวาหมงคล กับเจ้าหญิงสากยะผู้เป็นชนบทกัลยาณี เมื่อพระเชษฐาเสด็จมาถึง ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสิ่งอื่น จึงไม่ต้องสงสัยว่า เจ้าชายจะทรงกระวนกระวายสักเพียงไร ที่จะให้พระบรมศาสดาเสด็จถึงกบิลพัสโดยเร็วที่สุด ท้ายที่สุด อัคนิทัตผู้กำลังต้องสอนรัก และบิดาของอัคนิทัตผู้พลอยกังวลด้วยความไม่สมหวังของบุตร ก็รู้สึกว่าการเสด็จมาแห่งพระตถาคตเจ้า ช่างเป็นสิ่งมีคุณค่าเสียจริงๆ ความจริงไม่ใช่เพียงเท่าที่กล่าวมานี้ ยังมีใครต่อใครอีกเป็นอันมาก ที่ตั้งตาคอยวันเสด็จถึงอย่างกระวนกระวาย เพราะเจ้าชายพระองค์นั้นทรงมีแต่พระคุณ ทรงโอบเอื้ออารีต่อพระประยุรญาติ ทรงมีพระอัธยาศัยไมตรีต่อคนทุกชั้น การเสด็จมาของพระองค์จึงเท่ากับเป็นธาราอันเย็นชื่น ที่ตกลงมาในยามที่ความแห้งแล้งคุกคามอยู่ทั่วไป ครั้นแล้ว ก็มีข่าวมาว่า บัดนี้เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ กำลังบ่ายพระพักมาทางเหนือโดยลำดับ อีกเดือนเศษ ก็คงจะถึงกรุงกบิลพัส เวลาเดือนเศษ ซึ่งเคยมีใครบ่นว่ารวดเร็วเหลือเกินนั้น บัดนี้จะกลายเป็นเดือนแห่งความล่าช้า ความรอคอย เพราะเมื่อมีใจจดจ่อจะให้ถึงวันที่เสด็จสู่กบิลพัสมากเท่าไหร่ ระยะการที่ต้องรอคอยก็ดูเหมือนจะนานเป็นทวีคูณ กล่าวถึงสัจจมานีผู้เคยมีความสุขสดชื่น เพราะเป็นธิดาแห่งสกุลเศรษฐี ต้องการอะไรก็ได้ดังประสงค์ แต่เพราะเหตุที่มารดาบิดา ต้องการกุลบุตรผู้สมสกุลมหาศาลด้วยกัน แสดงความปรารถนามั่นคง ที่จะรับฟังคำทาบทามจากสกุลพราหมณ์แห่งกรุงเทวทหะ จึงทำให้เกิดความรู้สึกโทมนัสอย่างยวดยิ่ง เพราะไม่ตรงกับความประสงค์ ยิ่งกว่านั้นสวาคตะผู้พี่ชาย แม้จะคอยให้คำปลอบประโลมใจ และเอาใจช่วยในทางอัคคนิทัตและสัจจมานีอยู่ตลอดเวลา แต่บุคคลผู้นี้ ก็มีความเคารพในมารดาบิดามาก เมื่อท่านทั้งสองยืนยันจะให้สวาคตะเดินทางไปสืบข่าว ทางนครหลวงแห่งกษัตริย์โกริยวงศ์ เพื่อให้ทราบความเป็นไปที่แท้จริงแห่งพราหมณ์มหาศาล สกุลที่ส่งทูตมาสู่ขอสัจจมานีให้จงได้ สวาคตะก็จำใจปลอมตัวเป็นคนค้า เดินทางจากไปหลายวันมาแล้ว อัคคนิทัต จำเดิมแต่คืนที่ได้ทราบข่าวร้ายแล้ว ก็ไม่ได้เยี่ยมกรายมาอีกเลย ความว้าเหว่เดียวดาย ขาดบุคคลที่จะปรึกษาและระบายความทุกข์ร้อน กำลังเป็นโรคร้ายอย่างหนึ่งที่ทำลายความผาสุกสงบแห่งจิตใจของสัจจมานีอย่างหนัก สัจจมานีเริ่มรู้สึกว่า สิ่งซึ่งเป็นภัยอันตรายแก่ความสุขในคราวนี้ ไม่ใช่สิ่งอื่น แท้จริงกลับเป็นความมั่งมีทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง ที่เป็นประหนึ่งศัตรูตัวฉกาจแห่งชีวิต ถ้าเกิดในสกุลพราหมณ์ธรรมดา มารดาบิดาก็จะเห็นอัคคนิทัตเป็นยอดบุรุษ ที่จะพึงต้อนรับด้วยความยินดีและเต็มใจยิ่ง แต่เมื่อมาเกิดในสกุลเศรษฐีมหาศาล ผู้มีความเข้าใจอยู่แต่คำว่าทรัพย์สินคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต อัคคนิทัต ซึ่งมีความรู้ความสามารถและเกิดในสกุลพราหมณ์นักปราชญ์ ควรจะเป็นผู้ประเสริฐเลิศลอยตามความเข้าใจของคนอื่นนั้น จึงกลับเป็นผู้ไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับมารดาบิดาของนาง ความหงุดหงิดกลัดกลุ้มเป็นเหตุให้เบื่ออาหารและนอนไม่หลับ สัจจมานีรู้สึกเบื่อโลก เบื่อทรัพย์สมบัติ เบื่อความเอาใจใส่ของคนรับใช้และใครๆ ชอบอยู่ในห้องแต่คนเดียว และเมื่อไม่มีใครอื่นจะเป็นผู้ปลอบโยน ก็ได้แต่ร่ำไห้สะอึกสะอื้นแต่ผู้เดียว วันหนึ่ง มีสตรีสูงอายุผู้หนึ่ง นำขนมเข้าไปขายในบริเวณปราสาทของพราหมณ์มหาศาล พร้อมทั้งได้ฝากขนมห่อหนึ่ง แก่หญิงรับใช้ให้นำไปมอบแก่สัจจมานี เนื่องจากสตรีผู้นั้นเคยนำของเข้าไปขายเป็นประจำ และมีความคุ้นเคยกันอยู่กับผู้คนในบ้าน หญิงรับใช้จึงรับของและนำไปให้สัจจมานี โดยไม่มีข้อระแวงสงสัยแต่ประการใด ห่อขนมนั้น ความจริงเป็นห่อซ้อนห่อ และมีหนังสือซ่อนอยู่ด้วย สัจจมานีเห็นหนังสือและจำลายมือได้ว่าเป็นของอัคคนิทัตก็ดีใจนัก ในสมัยนั้นการใช้หนังสือมีข้อความมากๆยังไม่นิยมกระทำกัน มักใช้ใบไม้หรือของบางอย่างที่พอใช้แทนได้ เขียนข้อความสั้นๆพอได้ใจความ อัคคนิทัตรู้จักสตรีผู้ค้าขนมดี เมื่อไปขอความช่วยเหลือและมอบเงินให้จำนวนหนึ่ง หนังสือจึงมาถึงสัจจมานีได้ฉะนี้ ข้อความที่อัคคนิทัตส่งไปมีเพียงว่าขอเยี่ยมมาด้วยความรำลึก แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับสัจจมานี สิ่งนั้นมีค่ายิ่งกว่าแก้วแหวนเงินทองใดๆ เพราะเป็นประหนึ่งโอสถขนานเอกที่ทำให้สัจจมานีสดชื่น มีกำลังใจอย่างประหลาด ความอ่อนเพลียผ่อนคลายไป เฝ้าอ่านข้อความนั้นแล้วแล้วเล่าเล่าไม่รู้เบื่อ แต่เมื่ออ่านข้อความนั้นมากเข้า ความต้องการจะอ่านอีกก็เกิดขึ้น รวมทั้งมีความประสงค์ที่จะได้พบเห็นอัคคนิทัตด้วยความเร่าร้อนกระวนกระวาย ก็กลับมาครอบงำสัจจมานีอีก มารดาเข้ามาเยี่ยม เห็นซูบซีดร่วงโรยผิดปกติ ก็ซักถามด้วยความเป็นห่วง แต่สัจจมานีก็ตอบปฏิเสธว่ามิได้เป็นอะไร ครั้นซักถามมากเข้า ก็ได้แต่ร่ำไห้ไม่พูดจา แม้มารดาจะพยายามปลอบโยนอย่างไร ก็ไม่ทำให้สัจจมานีบอกความในใจออกมาได้ เมื่อมารดาทราบว่าธิดาของตนกำลังมีทุกข์ บิดาก็ได้ทราบด้วย แม้ไม่ได้ฟังคำบอกเล่า ท่านทั้งสองก็พอจะทราบได้ว่า เรื่องนี้มีมูลเหตุมาจากอะไร แต่ความที่ได้อบรมมาให้ถือทรัพย์เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ก็ยังทำให้ใจแข็งอยู่ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดเดิม อะไรเล่าคือเหตุแห่งสุขในโลกนี้ ทรัพย์หรือ ถ้าทรัพย์เป็นเหตุให้เกิดสุขจริง เหตุไฉนสัจจมานีผู้เป็นธิดาเศรษฐี มีทรัพย์นับประมาณไม่ได้ จึงมีความทุกข์อย่างสาหัส ความสมหวังในความรักหรือ ถ้าความสมหวังดังกล่าวเป็นเหตุให้เกิดความสุขจริง ไฉนผู้ที่สมหวังมาแล้ว จึงกลับฆ่ากันเพราะเรื่องความรักนั้น หรือบางรายไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ต้องแตกแยก อยู่ร่วมกันไม่ได้อีกต่อไป